น้องอลินบอกหน่อยจะไปนอนไหนวันนี้ ก็อิฐด้านข้างขึ้นแล้ว ในด้านในก็น่าจะก่อเรียบร้อยแล้วครับ อืมหน้าต่างก็ใส่แล้ว สบายดี สวัสดีครับ สวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงแดดกำลังร้อนๆนะครับมื้อนี้อากาศอยากอุ่นๆจักหน่อย มื้อนี้ก็สิได้พาน้องไอรินเปลี่ยนที่นอนครับ ไปค้างคืนเนาะมื้อนี้เนาะ มาเบิ่งบ้านนี่บอกว่าไปค้างคืนไสมาเบิ่งกัน นี่ครับ เตรียมของ เตรียมของของน้องไอรินหนึ่งกระตาของผมอีกกับน้องหงหนึ่งกระตา แล้วก็ของใส่ของน้องไอรินเนาะครับ นี่หลังบ้านมีอีกหลังรถว่าแม่นหลังบ้าน มีทั้งที่นอนของเล่นติ๊กน้ำร้อนครับผม ของใส่หลายอย่างเลย มื้อนี้ก็จะได้ไปนอนนอกบ้านเนาะครับ <laughs> เปลี่ยนที่นอนบ่ถือกับว่านอนนอกบ้านดอกเปลี่ยนที่นอนซื่อๆพาน้องไอรินย้ายที่นอนไปนอนเบิ่งว่าสิชินบ่ ตื่นแล้ว สวัสดีจ้าแล้ว
สบายดี สวัสดีจ้าไอร่าสวัสดีจ้าก่อน
<laughs> อ่าน้องอลินบอกหน่อยจะไปนอนไหนวันนี้
ไปลาไปละ
ไปนอนร้านบ่
จ้า
พาน้องไปนอนร้านครับวันนี้พาอีหลาไปนอนร้านเนาะ ไม่ได้ไปใช้ไกลดอกไปนอนอยู่ร้านอืม ไปขึ้นรถถ่ากับอีแม่เด้ออีพ่อสิปิดเฮียนล็อกประตูเฮียนก่อน อืมนอนข้าวเดียวนึงก็ตื่นเว้ย คนน้อยนี่
พ่ออีแม่บ่อยู่นำติลูก
อืม
อีแม่ล้างมือ
พ่อเก็บของอยู่
อีแม่เกี่ยมของ
ตาใช้แป้วเลย
อีพ่ออีแม่เกี่ยมของอยู่
อ่ะเปิดประตูไว้นี่คันใดมาสตาร์ทรถให้
เฮ็บ เฮ้ย
แนมเบิ่งกล่อง
เฮ็บไปหับเอายาบัดนี้
ขึ้นรถได้ก็กินนมรถเนาะ อืม
บ่เล่นเนาะ
อืมบ่เล่นบ่หยังเลย
อยู่ได้แต่น้ำนม
เดี๋ยวครับยาเถากันได้เนี่ย หายาเถาอยู่น้ำยาเถาบ่เฮ้ยบอกไปน้ำบอกกับแม่อยู่น้ำยาเถาบ่ ยาเถาเลี้ยงอยู่เฮียน <laughs> ออกไปก็ได้เปรียวกันอยู่พุ่น ไป นะครับยาเถาจะเข้าครับ กินเร็วๆเด้อ รถหยอกเด้อบัดนี้ อืม
หากินแล้วนะ
เสียงดูด อืม นอนบ้านพ่อสิบนาทีอยู่
นอนท้ายเก็บของซื้อ
อืม ยายเตรียมของขึ้นรถครับ ลงมาย่างเบิ่ง แต่ ก่ออิฐ ก่ออิฐด้านข้างขึ้นแล้ว ด้านในก็น่าจะก่อเรียบร้อยแล้วครับ อืมหน้าต่างก็ใส่แล้ว ขอปิดไมค์ครับนี่ หน้าต่างก็ใส่แล้ว เหลือช่องนี้ แล้วก็ ห้องนี้ก็ใส่หน้าต่างเรียบร้อยครับ ไป เดินทางไปตลาดก่อนบัดนี้ เอาห้องเขาเขาน้องกินนมอยู่ถ่ายยังรถแล้วล่ะ
กินแล้วออกน้ำเอาเห็นดูบ่
<laughs> เห็นได้แล้วนะ
กินแล้วให้มันไหลออกน้ำกินอีก
เห็นแล้วก็เหี้ยออก
บอก บอกหลากก็ออกปาก
<laughs>
นั่น
เอาเครียด
โอ้เขียด
นั่น นั่น นั่น
โอ้ยเจ้านั่นก็เครียดละ
นายเขียดเก่ง
รถแห่งหยอกแห่งสิออกหลายเก่าๆเด้เนี่ยก็จะฮอดร้าน
นั่นนั่น <laughs> ยอกมันลง
หาตรงไว้
ไปเดี๋ยวขับรถก่อนบัดนี้
เอาตรงๆเลยตอนลงแล้วเอาเสื้อตรง โอ้มันสวนแบบข้าวสวยจะได้กิน
ฮอดร้านแล้วครับ
มาฮอดเอาอีลานอนเนาะ
อืม
ว่ามันกับเมียนห้องค่ะก็แล้ว
จ้ะ เป็นอยากนอนจั่งใดบุสิได้กินกาแฟไปอยู่
มาพอดีลูกค้าเอาพาอันช่วงพักเที่ยงเนาะนี่ก็ รอลูกค้าเข้าพาคำเพราะว่าตอนนี้ก็
สี่โมงแหละ
สี่โมง
สี่โมงแลง
มาฮอดก็บ่ายสามเนาะมาฮอดปุ๊บก็อีลานอน
จ้ะ
ตอนนี้ก็สี่โมงแลงแล้ว
เป็นได้ไปอยู่บ้านสองเดือนสิได้มานอนร้านคืนแรกได้นี่
ไปอยู่บ้านแต่ว่า
คืนแรกที่สิได้มานอนร้าน
ไปอยู่บ้านสองเดือนกว่า
จ้ะ
สองเดือนกับเจ็ดมื้อซับอีลาคลอดนั่นแหละมื้ออีลาคลอดเลยไปก่อนอีลาคลอดสองมื้ออันว่านบ่ได้ว่าไปพักอยู่บ้านเด้
อืม
ปิดร้านปิดร้านอัน ว่าบุญบุญกฐิน
บักบุญ จ้ะ
และ ไปปิดร้านมื้ออีหนึ่งบ่มื้อปิดร้านมื้ออีหนึ่งพากันเล่นอยู่บ้านมื้อที่สองวันนี้ มื้อที่สองกับอยู่ร้านอยู่บ้านมื้อที่สามจะมาขายของ
จ้ะ เออ
รู้สึกเจ็บท้อง เจ็บท้องเลยว่าบ่ได้ออกมาตลาดก็เลย
ไปหาหมอ
อยู่ไปอยู่มาเจ็บคักเจ็บที่เข้าที่เข้าไอ้ยิมเลยพาไปโรงพยาบาล <laughs> เลยบ่ได้มาขายของแต่ปิดร้านพักบุญกฐินพุ่นแหละ
ตั้งแต่สองเดือนก่อน
แม่น มากับ
วันนี้มานอนร้านคืนแรกเลยนี่เตรียมของบักหลายอย่างมาเลยติ
แม่ เว้าให้ยายฟังโอ้ยายแสดงว่าอันนี้ขนาดเก็บของสิมาร้านบ่แม่นเก็บของเมืองลาวก็ยังหลายปานนี้คันซิว่าเมืองลาวนี่สิส่ำใดยายเพิ่นว่าก็อย่าก็อย่านุ่งหลายเอ้ยสิว่า <laughs> สุก็เอามานิดหน่อยสุก็อย่านุ่งหลายเอ้ยว่าซั่นเอ้า นุ่งเสื้อผ้าจั่งใดบ่นุ่งหลายตัวทรงตู้ก็หลายแล้วเด้มันตัวใหญ่เนาะ
เออต้องเสียกันยาวน่ะ
แม่น
ใส่แขนยาวขายาว
เป็นเป็นแปลกๆตาเจ้าของมาอยู่บ้านแบบบ่ได้เห็นผู้ใดเนาะอยู่อยู่ในเรือนอยู่กับลูกสองคน
ปกติว่าอะไรก็มาแล้วก็กลับ
แม่น
มื้อนี้มาก็สิได้มานอนเวียนนอนคืนเลย
เอาอีหล่ามานอนคืนคืนแรกหาเบิ่งอีหล่าสิเป็นจั่งใดเนาะอีหล่าสินอนได้บ่
จ้า
ตอนนี้นอนอยู่เพราะว่าจั่งใดก็นอนนอนอู่เนาะ ติดอู่ ก็บ่เชิงว่าติดแต่ก็ว่า เด็กน้อยเนาะเอานอนที่นอนก็บ่นอนบ่ทันได้เป็น แต่ว่านอนเล่นนอนหยังแล้วแล้วก็พาจินอนก็นอนอู่คือเก่า
เดี๋ยวถ้าเขาหน่อยตื่นแล้วก็สิอาบน้ำคนหน่อยครับน่าจะประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงพุ่นแหละเบิ่งทรงแล้ว
จ้ะ สิได้ไปตลาดบ่บุ
<laughs>
เอาอาบน้ำแล้วก็นอนต่อเนาะ แต่ว่าอีหล่าน่ะสิยากช่วง ช่วงนี้อาทิตย์กว่าๆล่ะสิยากช่วงหกโมงแลงช่วงพ่อเพิ่นสิเฮ็ดงานน่ะอยู่บ้านคือกันช่วงหกโมงแลงนี่
อืม
พ่อเพิ่นก็คอยอู้เอาลูกนอนแต่ว่าลูกก็บ่นอนดอกจนฮอด ยากแต่หกโมงแลงจนทุ่มหนึ่งสิสองทุ่มเนาะ มันเวลาเก่าตลอดบ่รู้ว่า เขาเปลี่ยนนิสัยเนาะทีแรกหั้นเป็นประมาณ ประมาณรอบดึกเนาะประมาณจักทุ่มก็
จ้ะ
แปดอัน
ประมาณสองทุ่มกว่าฮอดสามทุ่ม
สองทุ่มหาทุ่มสามทุ่มแม่นแล้วก็ไปนอนสี่ทุ่มวันนี้มาเปลี่ยนมาเป็นหกโมงหาทุ่มหนึ่ง
จ้ะ อืม
เป็น ทีแรกหั้นเป็นอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าอันนี้อาทิตย์กว่ายังบ่ทันได้เซาเทื่อเนาะ
เปลี่ยนนิสัยไปเรื่อยแหละ
เปลี่ยนนิสัยไปเรื่อย
อืม
แต่ว่าเริ่มง่ายกว่าเก่าแล้วบ่ยากคือแต่เก่าแล้วทุกมื้อนี้กินนมอิ่มแล้วก็นอน
จ้ะ
ถ้าว่ายังขี้ไห้อยู่หน่อย
เดี๋ยวถ้าคนไหนอาบน้ำจะเข้าครับจะได้ไปเตรียมของหา
หาคนน้อยตื่นแล้วก็สิอาบน้ำ
เฮ็ดเวียกจักหน่อยกัน ตื่นมาแล้วก็มาหยอกกันครับบัดนี้
เพราะว่า
ตื่นแล้วจ้าสวัสดีจ้าแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าก่อน
อ่ะขับรถหน่อย
ขับรถก่อน
ขับรถเลย คนหน่อยตื่นแล้ว
รูดนะ
มึ
อืม
น นะ อะหยอกเจ้าของในกล่องดิมัน เออเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาอ้า อำเภน บน อะตะเอ
เรียกกัน เฮ้ย
รถแล่นหลายถ้าเตรียมตัวอาบน้ำเลยไปพอไปกดน้ำมันจะเข้า
เฮ้ย
น้องไอรินอาบน้ำเสร็จแล้ว อืมกับมาหวาดได้เมียนห้องถ้าได้แล้วอยู่พุ่นน่ะก็เอาเนาะ
หนาว
<laughs> สองด้านกับด้านนี้ก็ได้เมียนแล้วอยู่ เฮ้ย
หนาวหนาวหนาวอีพ่อเอ้ย
เมียนแล้วแต่ที่นอนกับกวาดห้องออกเนาะ เอ้า จีมา
แม่เอาเสื้อกันสั้นก่อน
อาลิจ้า โอ้ my god ฮ้อนเนาะลูกอยู่ร้านใส่แขนสั้นแล้วแม่ นั่นเนาะ นั่นบ่ ไอรินจ้า เออ ไอ้ สวัสดีจ้า ที่ว่าอยู่สูงกว่าบ่ลูกอีหลายงานข้อเบิ่ง สวัสดีจ้า
จ้าก่อน
สวัสดีจ้า เอ๊ะ เอ้ย หนูน้อยอารมณ์ดี สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าเอาผ้าออก
สวัสดีแล้ว
อืม
อืม คนอารมณ์ดีแล้วเด้วันนี้ได้อาบน้ำแล้ว
อืมคนเล่นดีคืออย่างนี้ยังไงก็เล่นอยู่เอ้าลูกค้ามาแล้ว
มันบ่ห้องผานี่ก็ได้มั้ง มันค่อยบ่หย่อซะอีแหละนี่มันเป็นผาห้องอึ ซื่อ
นุ่งในบลูกตัวนี้มันตัวน้อยทำไม
แม่ยิบผาหน่อยมาจะลุก
อ่ะเอาออกไป
เอาออกเลยไม่ค่อยบ่หย่อบ่พับ
อิบ
อืม แม่เอาสุดหน่อยมาอีหลาอีกแล้ว สุดกระดุมฮัดสิโผอีหลาอีกแล้ววันนี้
เฮ้ย บ่ได้หายาไว้ให้หายาไว้ก่อน
ไอรินจ๊ะ สบายตัวไหม
จะมาตัวค่ะบอกข้อสิ
สบายตัวไหมจ๊ะ อย่างนี้ครับสบายตัวไหมจ๊ะ อืม
น้องเสื้อตัวใดก็บ่มีดอกว่าสิบ่เปื้อน
ไปนอนเล่นก่อนฝากแม่จะไปตลาดได้บัดนี้
มาซื้อหยัง
จักคือกัน ไอรินจ๊ะ
เล็บคือหยังกูดสิ
ไอ้จ๊ะไอ้จ๊ะว่าได้ใส่กางเกงงามแต่เว้ย ใส่กางเกงงามแต่
เหยียดขาเหยียดขา
มีสาวมีกางเกงใส่พร้อม สุดมีกางเกงใส่พร้อมแต่ว่าเสียท่ามาหาหิงดำปื้อๆเลยบัดนี้ อืม ว่าสิมาขายของผัดมากินแตะนมกัน มากินแตะนมอีแม่ บ่เล่นนะเว้ย เล่นเมื่อยแล้ววะลูก หึ
เอาอย่าหลอดเหลืองมาในเม็ดบ่ได้กี้บ่ได้หาเดี๋ยวน้องแค่นั้น
อืม
ว่าจะเอาผ้าห่อบ่บ่ได้ห่อมาอยู่ตลาดค่อยๆบีบแล้วมันออกไว้ได้
ไปครับน้องไอรินนอนแล้วก็สิพาน้องหงไปตลาดเนาะครับสิขี่มอเตอร์ไซค์ไป คันที่น้องหงขี่บูสองตัวสองหน้าแตกไปแล้ว <laughs> ไปตลาดกันครับวันนี้ ไปปะ อันน่ะไปอันน่ะ
ค้ากำลังมา
น้าลูกค้ากำลังเข้า
ไปเข้าไปเข้ากลับ
เข้าไปจะเข้า อ่ะถือกล้องเลย
ให้ห้องถือป่ะ
บอก
<laughs> น้ำมันเบิดใช่ละ เข้าไปเข้ากลับ แว้นมอเตอร์ไซค์
แต่ว่าอย่างอ่อนเนี่ย อ่า
ไปเลือกเอาปลา
แล้วก็ได้มาเฮ็ดน่ากินเพื่อมื้ออื่นนำเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าน้องหงไปตลาดบ่เป็นครับ น้องหงขับมอเตอร์ไซค์บ่เป็น ครับเป็นอยู่แต่ว่าผมบ่กล้าให้ครับ <laughs>
บ่กล้าขับดอกเบิ่งจับมันเดียวหนึ่ง
เอ้ย เบิ่งประวัติขี่ขนาดขี่ในร้านซื่อๆนี่ครับเบิ่งประวัติหน้ารถนี่ครับ แล้วผมไปเบิ่ง
ย้อนสาย ย้อนสาย
เนี่ย อันนี้คือขี่ในร้านซื่อๆนะครับเนี่ย
บ่ทันได้บ่ทันได้จับคันเร่งซ้ำ
เออ
มันค้างอยู่หั้นเนาะมันยันปุ๊บแล้วไปเลย
จ้ะ
คนน้อยก็ขี่นำเด้ตอนนั้น พอดีปิดเคาะอันนี้แล้วน้องหงแล้วว่ามีลูก <laughs> วิทย์ที่แล้วแล้วมีลูกเลย ก็คือหนาวไอ้ขี่รถจักร
อากาศเย็น
เฮ็ดไว้ยามแลงทีละมื้อเช้าแล้ว ให้แบบว่า ฟ้าวเฮ็ดนะแกงเลียงแล้วมันใช้เวลาโดนก็เลยแบบ ต้องเฮ็ดเฮ็ดไว้เมื่อคืนแหละ
จ้ะ
เมื่อเช้าคันนั้นก็สิผัดคะน้าสู่ยายกินเพราะว่ายายก็บ่กินเผ็ดเนาะ น้องไปผัดคะน้าใส่หมูแม่ได้หมูสามชั้นมาแต่ว่า เฮ็ด ย้านเจ้าของกินบ่ได้หลายนะเลยสิแกงเลียง บ่แม่นแกงเลียงได้หยังก็สิเอา <laughs> ได้บักบวบได้ผักก็สิเอา
พอได้ซดน้ำ
จ้ะ
ไปไปตลาดนำกันครับ
จ้ะเขาบ่ได้หยังก็จะเอาลูกหมูนะซี่โครงไปไว้ต้มจืดให้สู่ยายกินนะ
แปลกๆตาจักหน่อยครับเพราะว่าปกติจะขี่รถใหญ่ซ้อนกัน อันนี้ขี่มอไซค์
ซ้อนกัน
เออซ้อนข้างอันนี้ซ้อนหลัง
แม่มาแล้ว
กอดเอวกอดเอว กอดเอวนำ
จับถุงโซ่ยัดเหมือนเฮีย
เอาว่าสิกอดเอว
เอาออกก่อน ยกยกแต่ละ เออ
อ่า
แต่ บ่ได้มาตลาดเออแล้วบ่ได้เห็นเขากระทวงบ่ได้เห็นกระทวง
ใกล้ฮอดแล้วครับอยู่ใกล้ๆนี่มาเบิ่ง
โอ้ยหนาว
ขี่รถกอดเอวแล้วล่ะ
ก็บอกให้กอดเหรอก็ได้กอด โอ้ตลาดหลายเนาะ
น่าจะหลายอยู่
เอาย่างไปเสิร์ฟลูกค้าเมื่อกี้หอมจนอยาก
อืม
อยากอีก
ไปจอดหน้าร้านใหญ่เลยเนาะ
ง่วงกินได้
ขาน้องหงมาย่างตลาด
ยายมันนี่ยายผ้าฟักทองบ่
ฮะ
นี่บักอื้อบอ
ค่ะที่มันยังเหลือหรือเปล่า
เหลืออยู่
อยู่เลย
มานอนตลาดคุณเด้
อืม
แล้วเอาพริกไทยไปไหม้แล้วยังมานอนตลาด
พริกไทยขาว
หาเฮ็ดกับ
นี่ได้ไงสองเปลืองเอาไปไว้เลยบ่
เอาไว้ผัดสิ
จ้า จักเขาเอาจักอัน
เอา เป็นเจ้าบัตรสี่สิบห้า น้อย
เออเนื้อนอนล่ะ
จ้า
นอน ฮะ
เบิ่งเอาอันเบิ่งป่าปลาแม่ว่าปลาคอที่ไหนนะ
โอเคว่าตลาดบ่ค่อยมี ตลาดเงียบเขาจะเอาไปหนาอำเภอเบิด
อ๋อ แม่ว่าปลาคออยู่ไส
โอ้
แม่ว่า
เห็นได้ยายแชร์ไปเดินบ่
บ่แม่ว่าว่าอันแม่นบ่แม่นปลาคอบ่
แม่น
อ๋อแม่ว่าเอาปลาคอไปต้มเพราะว่าเขา
นี่แต่ปลาคอแพ้เลยนี่นี่เดี๋ยวปลาคอ
มีแต่ปลาคออัน อันแม่ว่าปลาคอ
อืม
โอ้
กับปลานิ่นล่ะ
อันปลาคอโตเป็นๆมันบ่
ปลาคอเป็นบ่มี
เอาปลานิลนะ
อยู่ทางคุณบ่
แม่ว่าจะปลาไปนึ่งหรือว่าอยู่ไส ตัวเป็นเมิดบ่ เพราะว่าแม่ว่ามีอันมาตลาดรอบนั้นแม่ว่าเห็นปลา ว่าจะตัวจังสิ ได้ได้ไปย่างของร้านเอาไปให้นึ่งแม่นึ่งนึ่งนึ่งผัก
อ๋อ มันมักแล้ว อืม แล้วไปเบิ่งข้างหน้า
ไปข้างหน้ามีอยู่บ่
ไปเบิ่งกัน เราคงลงไปซื้อปลานิ่นครับ ปลานิล บรรยากาศตลาดหนองลืมนางยามข้าวแลงครับ พระอาทิตย์กำลังสิตก ลับขอบฟ้าไปแล้วล่ะแนมบ่เห็นแน่ละ
ร้อยแปดบาท
อ๋อเสียงรถ เออ ครับเบิ่งของที่น้องหงได้เนาะ เอาหัดใบบักกูด เอาหัดหัวข่าตะไคร้อยู่ร้านก็มีอยู่เด้อครับ เจ้ามาหยัง เอาแว่หยังกินไปต้มส้มบ่ ต้มยำบ่ อืม อยู่ร้านก็มีอยู่ครับนี่มีครบทุกสามทั้งสามอย่างเลย เริ่มข้าวใดบุเพิ่นว่าเพิ่นกลับบ้านจั่งใดบุนี่ เอาไปหยัง อยู่ร้านก็มีอยู่ ฮะ
ยายเพิ่นว่าลาว่าสัตว์อันค่ามันอึดเด้ออันตะไคร้ให้ยายให้หลายนึงค่าค่ามันอึดยายเลยให้ซ้ำนี้
เอ้าเดี๋ยวอยู่ร้านก็มีอยู่สันเด
แม่บ่ค่อยซื้อ แม่โทรมาแม่ว่า
เออ
เอาอันค่ากับอันใบมะกรูดมานำเด้อมันเขาเพิ่นยายเพิ่นขายเพิ่นน่ะไหมกำละสิบบาทเลยนี่สองกำยี่สิบบาท
อืม เออว่าอยู่คือออกมา
แม่ว่าเอามาเลย
ไปกลับบ้านไปขายของ
ไป หาของละ
ซื้อเลย
เอ๊ะ
จ้ะ
ไม่ขา
มาตั้งกลางก็ได้
บอใส่บ่ได้
นักบ่ นักบ่
นะ
<laughs> เดี๋ยวเขาอยากเอามาใส่มาเนาะ
จำได้บ่อายหัก
หน้าวัดเนี่ย
นะพัก เอาเอาเอารถใหญ่ไปก็ได้ย่างรถจอดเอามอไซค์ไป
เออ
ก็มันจะว่า
เอาตั้งกลางก็ได้
ท่านบ่ได้ มันใหญ่เนาะ
มาเดี๋ยว
บอก ใหญ่
เอา
ใหญ่เลยโลเจ้าสอง เนี่ย ร้อยแปด
ร้อยแปดบาท
ร้อยแปดบาท
หนาวบ่ <laughs> เพราะมัน เพราะมันคนหน่อยตื่นหรอบ่ <laughs> ตื่นมาเวนแม่หายหายเด้อ ผ่านลานแล้ว กลับมาหอดลานมาซ่อมไฟครับไฟหน้าห้องน้ำบ่ติด <laughs> จังใดน้อ คือบ่ติด จังใด ติดแล้วหลอดรวมครับ ตากฝนตากลมโดนตากแดดตากลมมันความร้อนมันลงมามัน เฮ็ดให้พลาสติกมันกรอบมันรวม แล้วก็สิได้เปลี่ยนใหม่ครับ ไปเดี๋ยวขอตัวขายของให้ข้าวครับลูกค้าเริ่มทยอยเข้าแล้ว กอดหัวก็มีครับ ตื่นมาบ่ให้บ่อีแม่ไปตลาดมา หึลูกตะโดนหรอบ่ยาย
แม่นตัวหกไปอยู่นอกนอก
ฮะ ควักเอาควักเอาควักเอา
ไม่
ควักเอาอีแม่แล้ว ควักเอาแล้ว อีแม่ตักเหนื่อยอยู่
อืม
อืม เนี่ย เกิดมากกะเล่นจังซี่แล้วเนาะเป็นสาวแล้ว บ่ให้แล้ว
เอาบอมาไง
เออ
เฮ้
เอาบอกมาเล่น
อย่านี่ปูเปะๆข้างอืดอืดบ่กล้าข้างขากันอึดแฮกแฮกเศร้า
แม่ตักเนื้ออยู่เพิ่น
เปะๆซะบ่ ดิ้นคักจนว่าเหี่ยว
เดี๋ยวไปเอาบอมาให้
อืม
เดี๋ยวไปเอาบอมาให้
เอางายไว้ขวมไว้แล้วก็
โอ้ย ทิมอุ้มบ่ได้ทิมอุ้มนี่ฮ้อนทั้งสองคนเลย
ปีนออกแล้วก็ปีนออก
เหงื่อแตกใส่กันเลยเนี่ย
นอนเขาอาจจะมักนอนทั้งนั้นก็ได้
นี่
อยากสำบาย ข้อแข็งล่ะ
ไอริน
ป้าโหนงคนเลี้ยวหางงเงกงเงกได้ยินเสียงเขาเอิ้นไอรีนเนาะไอเอิ้น
ไอรินจ้า ไอรินจ้า
เบบีล่ะผู้อ้ายว่า
เอ้ย โอ้ จะจะได้มาอัดอีกจะว่าน้องหงอาบน้ำแล้ว
จนปิดร้านแล้วครับ
จะปิดร้าน ลูกค้าหลายแฮง
ลูกค้าหลายทั้งน้องไอรินก็
น้องไอรินก็ยาก
บ่ยอมนอนเนาะเพราะ
เพราะว่านอนต่างถิ่นเนาะ
แม่น
บ่ได้มานอนที่เฮือหากับนอนแรก
ตั้งแต่ ตั้งแต่หกโมงครึ่งจนสามทุ่ม
หกโมงครึ่ง จนสามทุ่มหาก็นอน
แม่น
ให้บ่นอนก็อยู่แต่น้ำเต้าแม่เนาะ ให้กินหลายก็บ่ได้น้องก็เลยแบบให้ก็ย่าน้องก้อยอู้เลยก้อยก้อยไปก็มาแล้วก็หลับ
เมื่อยก็หลับ
ให้เฮ้อเฮ้อเฮ้อบ่ให้แห้งดอก เพราะว่าคุณพ่อมันก็จะเกียม หาข้าวไว้มื้ออื่นสิได้นึ่งข้าวแต่เช้า
ออกงานยามมื้อเช้าครับ
เอางานยามเช้าน้องก็อยู่อั่นกับหลานกับยายพ่อกับแม่ก็สิมาแต่เช้าบ่ต้องฮัดแน่นอ้ายมันสิแตก
นั่นแหละ
เอ้อ
ไปนี่ก็สิอาบน้ำ นอนพักผ่อนครับ
ค่ะ
พ่อกับแม่กลับบ้านแล้วล่ะ
<laughs> นี่ก็อยู่กับย่าเฒ่าเนาะ
จ้ะ
ก็สิเกียม
เข้าร้าน
ไม่เห็นหมูอาบน้ำน้องอาบแล้วน้องก็จักหน่อยสิหาเอาน้องไอริน ตื่นมากินนมเนาะ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็น้องของกับไอทีมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วจ้า
ไป
ไว้พอกันคลิปหน้าจ้ะ
จบคลิปไปก่อนเนาะไปก่อนคลิปหน้าครับ
ไว้พอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ถ่ายคลิปบ่ค่อยเป็นอัน
ฝันดีนะคะ
ถ่ายคลิปบ่ค่อยเป็นตอนเลยช่วงนี้
จ้ะ
<laughs> มีแต่ช่วงเร่งด่วนครับถ่ายได้ก็
ตอนบ่ได้อยากหน่อย
อืม บ่ค่อยได้บ่ค่อยได้ถ่ายเนาะ
ว่าสิอัด ว่าสิอัดลูกค้าให้เบิ่งกะ บ่ได้เบิ่งดอก
ลืมกล้องไว้หลังบ้านซ้ำไอ้ลืมกล้องไว้หน้าไมโครเวฟนะ
ลูกค้าหลาย
เออ